ตอนนี้นะคะเราก็มาทานบุฟเฟ่ เป็นบุฟเฟ่แบบปิ้งย่างสายเนื้อห้ามพลาดเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Guru Gyu นะคะ และเมนูทั้งหมดนี้ในราคา 699 บาททุกคนคือถูกมาก อันนี้จะมีตั้งแต่แบบเนื้อนะคะ จานสีขาวคือจะเป็นหมู แล้วก็จานสีดำจะเป็นเนื้อพรีเมียมมากๆนะคะ มีพวกแซลมอน ไข่ปลาหมึก ไข่ปลาหมึกอันนี้ก็ไม่ได้มีตลอดนะ แต่ว่าจะเป็นช่วงนี้นะคะที่จะมี แล้วก็นี่เลย สายเนื้อห้ามพลาดนะคะ ถูกและดี ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับธนาคารออมสินนะคะ ตรงสะพานควาย ใครที่อยากทานก็แวะมาลองได้ คือเขาจะมีหลายราคานะคะ 399 599 แต่ที่เราทานวันนี้คือ 699 ก็จะมีพวกเนื้อที่เป็นแบบพรีเมียมด้วยนะคะ สายเนื้อห้ามพลาดเลย อันนี้เป็นปลาหมึก
หมึกกระดอง
กระดอง
นี้ไข่ปลาหมึก
กุ้ง ไข่ปลาหมึก
หอยแมลงภู่ครับ
หอยแมงภู่
ครับ เนงิวิเจนอล
เนื้อเนงเงะ
ครับ
อ๋อ
เนงิซิโอวากิวครับ
ทั้งหมดนี้ต่อท่านราคาเท่าไหร่คะ
699ค่ะ
จะเอาอะไรก่อน
อยากกินอันนี้มากเลยนะ
เสือร้องไห้
มันแซ่บ อันนี้ก็น่ากิน อันนี้ลิ้นวัว อะไรไม่รู้อ่ะแต่ดีมาก เตาที่ร้านนี้ดีมากเลยนะคะ คือมันจะแบบ ย่างไปแล้วมันไม่ติดอ่ะ ดูดิ ไม่กระเด็นด้วย ถ้าเป็นแบบบางร้านที่เราเคยไปเจออะไรเงี้ย คือแบบโดนยิง เรียกเปลี่ยนเตาประมาณ2รอบได้แล้วอะเนาะ แต่อันนี้คือไม่ติดเลยอะดี คือปกติถ้าแบบอย่างเนี้ยแบบเนื้อแบบอย่างเนี้ย เราไปซื้อดองกี้อ่ะประมาณแบบ ได้ประมาณ6ชิ้นก็ประมาณ500กว่าบาทแล้วนะแต่ถ้าเป็นพวก เนื้อวากิว A5 อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ5ชิ้น6ชิ้นก็800กว่าบาทแล้วคือคุ้ม ไอศกรีมชาเขียวถั่วแดงนะคะแล้วก็อันนี้เป็น ถั่วแดงเกล็ดหิมะ2เมนูนี้คือไม่ได้รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์แต่ว่าจะมีเป็นพุดดิ้งแล้วก็เป็นผลไม้นะคะที่จะรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์ถ้าอยากทานก็สั่งเพิ่มได้เลย อิ่มมาก ก็สำหรับใครที่เป็นสายเนื้อนะแนะนำมากๆเลยนะคะร้านนี้ Guru Gyu 699 บาทคุ้มมากๆเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่เนื้อนะมันจะมีหมูด้วยแล้วก็จะมีเป็นพวกซีฟู้ดด้วยนะคะคือพวกแบบ กุ้งปลาหมึกต่างๆก็คือดีมากนะคะแล้วก็น้ำจิ้มอร่อยนะคะแนะนำเลยใครที่แบบชอบทานปิ้งย่างใส่เนื้อคุ้มมากๆ Guru Gyu นะคะ